หน่วยบรรเทาสาธารณภัยของทัพบกในพื้นที่กองทัพภาคที่ สาม เตรียมความพร้อม ซักซ้อมให้ดี ช่วยเหลือให้ทันท่วงทีเมื่อมีสาธารณภัยในพื้นที่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที พลโทอานนท์ เพชรคำ หัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือน พร้อมคณะเดินทางมาตรวจความพร้อมและประเมินผลหน่วยบรรเทาสาธารณภัยของทัพบก ในพื้นที่กองทัพภาคที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ในการนี้ได้สักการะอนุสาวรีย์จอมพลมหาอมาตย์เอก เจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรี และได้เข้าพบ พลตรีพรชัย นพรัตน์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง พร้อมหารือและรับฟังแนวทางการปฏิบัติด้านการบรรเทาสาธารณภัยของหน่วย ณ ห้องรับรองอาคารกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ต่อจากนั้นเดินทางไปตรวจความพร้อมและประเมินผลหน่วยบรรเทาสาธารณภัย ณ บริเวณสนามหน้ากองบังคับการกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ซึ่งหน่วยได้จัดเตรียมความพร้อมจำนวน สอง ชุดปฏิบัติการ ได้แก่ชุดกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และชุดกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ทั้งนี้เป็นการผนึกกำลังของหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดลำปางประกอบด้วย ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง กองร้อยฝึกรบพิเศษที่สาม กองร้อยทหารช่างที่สี่ กองพันทหารช่างที่สี่ กองพลทหารราบที่สี่ ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี และกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด เพื่อเตรียมความพร้อมด้านการบรรเทาสาธารณภัย และการช่วยเหลือประชาชนให้ครอบคลุม สิบสาม อำเภอของจังหวัดลำปาง ทั้งด้านการจัดกำลังด้านยุทโธปกรณ์ รวมทั้งประสานการปฏิบัติงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หากเกิดภัยพิบัติตามขั้นตอน ให้เกิดประสิทธิภาพและเป็นไปตามทิศทางเดียวกัน ลดความสูญเสียทั้งทรัพย์สินและร่างกาย ตลอดทั้งกำลังพลผู้ปฏิบัติงานมีความปลอดภัย ต่อจากนั้นได้ชมการสาธิตการใช้เครื่องเป่าลม เก็บใบไม้ ทำแนวกันไฟของกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ สิบเจ็ด ซึ่งเตรียมความพร้อมในการป้องกันปัญหาไฟป่าหมอกควันและลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สอง จุดห้า ในพื้นที่จังหวัดลำปาง และชมการสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางสูงจากกองร้อยฝึกรบพิเศษที่ สาม
ประเมินอาการผู้ป่วยขั้นต้น ผู้ป่วยมีการปวดบริเวณ
คนแรกนะครับจะมาทำการประเมินผู้ผู้บาดเจ็บเบื้องต้น
เข้าเส้นเหลืองแล้วกัน
ยังยังทำน้อย
แกะแกะ
เต็ม โอ้ ดีเซน เอฟ ไอ
สองเมตร
สองเมตรสองเมตรสองเมตร
หนึ่งเมตร
พอพอเบาเบาเบา เดินมาอีกหน่อยครับ
ดึงช่วยเด้อ คอยพอ
คอย
ดึงช่วย
ตั้งสติครับตั้งสติ เดี๋ยวไม่นี่ครับ
พร้อมให้กำลังใจกำลังพลของหน่วย และร่วมกันสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนว่ากองทัพบก และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในด้านการบรรเทาสาธารณภัย มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และจะเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส